นายชาติชายณเชียงใหม่นะครับอดีตกรรมการร่างรัฐธรรมนูญให้สัมภาษณ์ถึงความเห็นกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งมีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้ยุบพรรคไทยรักษาชาติตามความผิดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช้มาตรา เก้าสิบสอง ในการตีความและก็ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญนะครับบอกว่าต้องจับตาหลังจากนี้แหละว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมาก่อนหรือหลังการเลือกตั้งคือ ยี่สิบสี่ มีนาคมจะช้าจะเร็วตอนนี้ไม่มีใครตอบได้ขึ้นอยู่กับศาลรัฐธรรมนูญนะครับถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครตามข่าวจะเห็นท่านวิษณุเครืองาม
ค่ะ
บอกว่าออกมาให้สัมภาษณ์บอกว่าปกติคดีแบบนี้ศาลพิจารณาไม่ได้ใช้เวลาเยอะมากนักนะครับถามว่าทำไมขึ้นอยู่กับศาลเพราะว่ากรณีแบบนี้เนี่ยไม่มีกฎหมายกำหนดไว้อย่างชัดเจนนะครับเรื่องของเงื่อนไขกรอบระยะเวลาอะไรก็แล้วแต่ส่วนจะมีการเรียกพรรคการเมืองเข้ามาชี้แจงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับศาลอีกเหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้คนร้องเข้าไปเนี่ยเป็นกกต.เพราะฉะนั้นเรื่องของสมาชิกพรรคการเมืองจะต้องมีการมาแก้ต่างหรือว่าให้การอะไรเพิ่มเติมไหมก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาล ส่วนขั้นตอนในการค้นหาความจริงศาลจะไม่ได้ดูเฉพาะกระดาษที่กกต.ยื่นคำร้องเข้าไปเมื่อวานแต่เพียงอย่างเดียวนะครับศาลท่านเองก็จะมีวิธีการหาข้อมูลข้อเท็จจริงหลายๆอย่างด้วยตัวเองได้เพราะตามกฎหมายศาลรัฐธรรมนูญนั้นต้องฟังจนเชื่อได้ว่ามีการกระทำอันเป็นอริต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขจึงจะมีมติให้ยุบพรรคได้ นายชาติชายกล่าวต่อนะครับว่าสำหรับบทลงโทษของพรรคไทยรักษาชาติศาลรัฐธรรมนูญมีหน้าที่วินิจฉัยว่าสมควรยุบหรือไม่ส่วนการลงโทษเป็นหน้าที่ของกกตนะครับส่งกลับมาที่กกตให้กกตลงดาบอีกครั้งหนึ่งและถ้าหากว่ามีการยุบพรรคก่อนวันเลือกตั้งคือ ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้ทุกคนภายในพรรคหลุดหมดทุกตำแหน่งนะครับเพราะว่าพรรคตายไปองค์กรตายไปผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยตายกันหมดเช่นเดียวกัน
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าไปยุบหลังวันเลือกตั้งมีการประกาศผลสสเข้าไปแล้วได้รายชื่อสสเขตเข้ามาแล้วบัญชีรายชื่อก็จัดสรรเข้าไปเรียบร้อยแล้วสำหรับปาร์ตี้ลิสต์นะครับ บรรดาสสทั้งหลายแหล่ที่เข้าสู่สภาไปแล้วก็จะต้องไปหาพรรคสังกัดใหม่แต่ว่ามีกรอบระยะเวลาบังคับไว้
อืม ค่ะ
คือต้องไม่เกินหกสิบวันเพราะฉะนั้นก็ต้องดูหลังจากนี้แหละว่าศาลท่านจะพิจารณาเมื่อไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นความรู้ที่หลายๆท่านยังเข้าใจผิดอยู่ว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่เป็นผู้ลงดาบนะครับ
ค่ะ
เป็นคนทำคำวินิจฉัยออกมาให้กกต.คณะกรรมการการเลือกตั้งนี่แหละเป็นคนลงโทษถ้าหากว่าศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยว่ายุบพรรค
อืม
กกต.จะเป็นคนลงดาบเอง
ค่ะ
และก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองของผู้สมัครทุกคนถ้าหากว่าตัดสินก่อน ยี่สิบสี่ มีนาคม
ค่ะ
นะครับแต่ว่าจะมีผลอย่างมีนัยสำคัญคือถ้าเกิดว่าไปตัดสินเอาหลังเลือกตั้งคนที่เข้าสู่สภาไปแล้วเดี๋ยวต้องไปหาสังกัดพรรคกันใหม่
อันนี้คือปัญหาเพราะว่าบางคนมองว่าเอ่อยอมปล่อยเนี่ยได้ไหมอ่ะมีเมตตานิดนึงอ่ะลองไปหลังเลือกตั้งเขาจะได้ไปหาสังกัดพรรคใหม่แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเดี๋ยวมันจะวุ่นวายนะ
อืม อืม ครับ
เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยให้ไปจนเลยเลือกตั้งเนี่ยเรามาจัดการหาพรรคอะไรกันใหม่มันจะวุ่นวายหรือเปล่า
คือตอนนี้ความเห็นทางกฎหมายเองอย่างเช่นคุณสดศรีหรือว่าคุณ
อืม ค่ะ
แก้วสรรอะไรอย่างนี้ก็ยังเห็นไม่ค่อยตรงกันอยู่เลยนะเพราะฉะนั้นไม่มีใครรู้ครับตอนนี้รอศาลท่านพิจารณาวินิจฉัยออกมาเท่านั้นเองครับ
ค่ะ อ่ะ